สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะ จะชวนมาทำนี่เลยนะคะ มะยงชิดชีสพายนะคะ ตัวแครกเกอร์นะคะ จะมีความมันๆนะคะ เค็มๆนะคะ แล้วตัวชีสพายของเรานะคะ จะมีความหวานนะคะ ซึ่งเอามาตัดกับตัวมะยงชิดที่มีความเปรี้ยวอมหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อข้างในกันนะคะ ตอนนี้แช่เย็นเซตตัวแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายมากนะคะ ไม่ต้องอบนะคะ แล้วก็มีความอร่อยหวานหอมลงตัวพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบดในส่วนของตัวแครกเกอร์ก่อนนะคะ นี่นะคะ แครกเกอร์ชนิดใดก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ ทางบ้านขนมจะใส่เป็นถุงซิปนะคะ แบบนี้ในการบดนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านมีเครื่องบดนะคะ เครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ บ้านขนมจะบดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราใช้มือกดก็ได้นะคะ หรือจะใช้ของแข็งนะคะ ในการทุบก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆทุบเข้าไปนะคะ ทุบให้ละเอียดดีนะคะ นี่นะคะ เราบด เราหลังจากที่เราทุบแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เทเขานะคะ เนี่ยค่ะ จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ พอเราได้ตัวแครกเกอร์นะคะ ตัวเนื้อแครกเกอร์ที่เราบดแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ เนยสดนะคะ ชนิดเค็มที่เราเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะ เราจะใช้ระยะเวลาในการเวฟนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วนำออกมาคนนะคะ ถ้าเกิดตัวเนยยังไม่ละลายดี เราก็เข้าเวฟเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีไมโครเวฟก็ใช้วิธีการตุ๋นได้นะคะ เราก็ทยอยใส่นะคะ คนเขาให้เข้ากันดีนะคะ ทยอยใส่อีกรอบนะคะ ค่อยๆนะคะ นะคะ ตัว ตัวแครกเกอร์ของเราก็จะร่วนๆเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำไปตักหยอดลงพิมพ์กันเลยค่ะ นี่นะคะ ขนาดพิมพ์ของบ้านขนมวันนี้ที่ใช้นะคะ จะเป็นเบอร์ เอ็ม ซี ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ถ้าเกิดทั้งบ้านมี พิมพ์ชนิดใดนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเขานะคะ ใส่ลงไปนะคะ ปริมาณนะคะ ตามความชอบเลยนะคะ ของตัวแครกเกอร์นะคะ ถ้าชอบกินเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พอเราใส่ตัวฐานลงไปแล้วนะคะ เราก็ใช้ภาชนะนะคะ ที่มีทรงกลมนะคะ ในการกดเขานะคะ เนี่ยค่ะ กดเขาเพื่อให้ให้ตัวแครกเกอร์ของเราแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้กดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำตัวแครกเกอร์นะคะ ที่ใส่ในถ้วยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะนำเขานะคะ ไปแช่เย็นนะคะ ให้เซ็ตตัวนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังที่เรารอตัวแครกเกอร์นะคะ ที่เราทำไว้รอบแรกนะคะ เซตตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวครีมชีสกันก่อนเลยนะคะ วันนี้จะใช้ครีมชีสนะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะตีเขาให้อ่อนตัวนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวครีมชีสของเราก็อ่อนตัวลงดีแล้วนะคะ เราก็ปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ นมข้นนะคะ ลงไปเลยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วก็จะเราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ หนึ่งรอบนะคะ พอเข้ากันดีนะคะ เราก็ปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัววิปปิ้งครีมนะคะ วันนี้จะใช้วิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ ถ้าเกิดทั้งบ้านไม่มี ก็ใส่เป็น non dairy ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ลดตัว นมข้นของเราลงนะคะ เพราะว่าตัว non dairy นะคะ วิปปิ้งครีมเขาจะมีความหวานนะคะ ส่วน dairy จะมีความมันนะคะ แล้วเราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปาดอ่างนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มข้นๆนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยนะคะ ตัวเนื้อมะยงชิดนะคะ ที่เรานำไปปั่นนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วเราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปาดอ่างนะคะ ไม่ต้องตีนานนะคะ ไม่ต้องให้ตัววิปครีมขึ้นมากนะคะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย พอเราได้ตัวชีสนะคะ แบบนี้แล้ว เราก็จะนำเขานะคะ ตักหยอดลงถุงบีบนะคะ เวลาตักเขาลงพิมพ์นะคะ จะได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านสะดวกตักเลยก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ถุงถุงบีบแบบนี้นะคะ เราก็จะนำเขาเทนะคะ พอเรานะคะใส่ถุงบีบแบบนี้ เดี๋ยวนำเขาไปเข้าตู้เย็นให้เซตตัวสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรานำเขามาตกแต่งเค้กกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวแครกเกอร์ของเราก็เซตตัวแล้วนะคะ พอดีนะคะ เวลาเดี๋ยวเรามาตกแต่งตัวเค้กกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบในตัวของครีมชีสก่อนนะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราจะใส่ตัวเนื้อมะยงชิดนะคะ ที่หั่นเต๋านะคะ เราก็จะใส่ลงไปข้างกลางนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็ จะใส่นะคะ ตัวครีมชีสนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งนะคะ ตัวหน้าขนมนะคะ โดยที่เราจะใช้นะคะ ตัว มะยงชิดนะคะ แบบนี้นะคะ วางเลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่ตัว นี่นะคะ ตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตัวชีสพายมะยงชิดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้มะยงชิดชีสพายนะคะ แบบนี้นะคะ หน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ แล้วก็ตัวฐานนะคะ ตัวแครกเกอร์นะคะ ก็จะเข้ากันมากๆเลยนะคะ กับตัวชีสพายนะคะ แล้วก็นะคะ จะสดชื่นมากๆเลยนะคะ ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมขายได้เลยนะคะ หรือนำไปแจกนะคะได้เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ